ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับผมในการเติมโค้ดนะครับผมกระทิงแดงหรือว่า Red Bull นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่านาทีนี้เนี่ยมาแรงสุดๆนะไปเซเว่นไหนเนี่ยก็หมดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กระทิงแดงนะครับมีการ collab นะครับกับ ROM นะครับผมเป็นแบบว่าแจกโค้ดนะครับผมของเกมนี้แล้วก็จะมีการให้เราลุ้นนะครับผม Headwear Limited ของกระทิงแดงด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะไปจัดกันมาแล้วนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยไปมาหลายที่และไปมาหลายสาขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าหาไม่ได้นะครับแต่มีลูกเพจใจดีนะครับผมให้โค้ดผมมานะครับ2คนนะคนละ1โค้ดนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่มิกนะครับผมแล้วก็คุณดุลยพัฒน์นะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแต่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ให้โค้ดมารีวิวกันนะครับแล้วก็มาสอนเพื่อนๆเติมนั่นเองนะครับผมโอเคก็อยากให้เพื่อนๆระวังนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือกระป๋อง Red Bull นะครับผมจะมี2แบบนะครับผมที่เป็นรูป Ragnarok นะครับผมจะมีเวอร์ชั่น PC นะครับผมแล้วก็เวอร์ชั่น mobile ที่เราเล่นกันอยู่นะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะซื้อนะฮะอันนี้ผมก็ทำการขอรูปของทางเพจ @off TV หรือว่าพี่ออฟเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อแล้วไปซื้อผิดนะครับไปซื้อของเวอร์ชัน PC เนี่ยก็ไม่สามารถมาเติมในเกมนี้ได้นะครับก็จะต้องไปเติมในเวอร์ชันของ PC นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากให้ระวังกันนิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมกันเลยนะฮะว่าเติมยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูฮะโอ้โหต้องขายของก่อนนะ Red Bull ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ครับแต่ว่าสปอนเซอร์ของเราก็คือ Powerpay นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม Big Cat Coin หรือว่าเหรียญแมวในราคาที่ถูกนะฮะบอกเลยว่า Powerpay เนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะฮะเติมง่ายเติมสะดวกแถมติดต่อได้ทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Line นั่นเองนะแพ็กเกจแพงสุด 3,500 ลดลงมา600 บาทเหลือ 2,900 บาทเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าถูกมากแจ่มมากนะฮะถ้าเกิดใครไปเติมแล้วก็บอกว่ามาจาก junqko ก็ได้นะ นะครับผมโอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเติมโค้ด Red Bull ยังไงครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Ragnarok M Eternal Love ที่สามารถกรอกโค้ด Red Bull ได้นั่นเองนะครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีเว็บไซต์ปลอมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยระวังนิดนึงนะครับก่อนจะเติมก็เช็คดูให้ดีๆนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บตัวจริงไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเติมพลังให้นักผจญภัย ROM ด้วย Red Bull Extra กันไปเลยนะฮะก็คืออันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับผมว่า มันมีกติกาอะไรยังไงบ้างนะครับผมเขาก็บอกว่าของรางวัลข้างในเนี่ย มูลค่า250 บาทเลยนะครับผมแล้วก็เปิดไอ ใส่โค้ดไปเนี่ยจะได้ Red Bull Extra Gift Box นะครับผมซึ่งไอ้กล่อง Red Bull เนี่ยเมื่อเราไปเปิดในเกมนะครับผมเราจะได้เป็น Red Bull Extra Energy Drink นะครับผม5ชิ้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น น้ำกระทิงแดงนะฮะ <laughs> ที่แบบว่า กดในเกมแล้วก็น่าจะได้เป็น buff อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ Lightning Chain นะครับโซ่นะครับผมคูณ1นะฮะแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับ Headwear รุ่น Limited นะครับเป็นหมวกกระทิงแดงนะฮะอันนี้แหละที่หลายๆคนอยากได้นะครับบางคนก็อยากได้เก็บสะสมบางคนก็อยากเอาไปขายใน Exchange เพราะว่าราคามันก็ใช้ได้อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะลองมาอ่านกันดูนะครับแล้วก็จะมีหมายเหตุข้างล่างด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่สังเกตดีๆนะก็คือไอเทมโค้ดเนี่ยสามารถใช้แลกได้จนถึงวันที่31ธันวาคม2563นะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกว่าเกมกูยังไม่ปิดแน่ๆนะครับผมก็ใช้กันยาวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดตรงแรกไอเทมโค้ดกันเลยนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช่องแรกครับใส่เลข ID ของตัวละครที่เราจะเติมกันไปเลยนะฮะโอเคผมก็จะใส่ของตัวผมเข้าไปนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับผมแล้วก็ช่องที่2นะครับผม กดตรงอะไรเอ่ยก่อนนะเผื่อใครยังไม่รู้ว่า เลข ID ของเราเนี่ยหาจากตรงไหนนะครับก็คือกดตรงมุมซ้ายบนหน้าตัวเรานะครับแล้วก็จะมีอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับใส่รหัสรับของรางวัลนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ ไปเปิดฝานะฮะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผม ปึ๊บ เปลี่ยนภาษาปึ๊บ โอเคครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะใส่ตามที่เราเห็นนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเคตามนี้เนอะแล้วกดยืนยันปึ๊บ กดยังวะ โอเคฮะขอแสดงความยินดีนะครับแลกรับของรางวัลสำเร็จนะครับกรุณาตรวจสอบอีเมลภายในเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะว่าได้รับแล้วหรือยังนะครับผม โอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเห็นนะครับอีเมลขวาบนนะครับเหมือนกับเวลาเราเติมเงินเกมนะฮะเรากดไปปุ๊บนี่ฮะโอ้โหเรียกได้ว่า ได้ไอ้นี่ด้วยว่ะได้อาหารด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ได้เป็นกล่อง Red Bull นะครับเดี๋ยวผมกดรับให้หมดเลยนะอันนี้ผมเติมมา2โค้ดนะฮะแต่ว่าที่โชว์ไปเมื่อกี้เนี่ยโชว์วิธีการเติมแค่โค้ดเดียวนะครับ โอเครับหมดเรียบร้อยนะฮะ ก็ได้มาเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับ warm meal อีก2อย่างละอันนะครับผมก็ปึ๊บไป นะครับตัวนี้นะฮะจะได้เป็นโซ่นะครับผม เมื่อกี้เหมือนจะได้โซ่ด้วยนะนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันครับปึ๊บ ไม่ได้ครับ อย่างนี้ก็คือได้แค่โซ่กับไอ้เครื่องดื่มนะครับผม ซึ่งเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยอะไรครับ บวก stat ทุกอย่างนะครับ 5 แล้วก็ SP Regen นะครับ 5 นะ ผมมองว่าก็โอเคครับ มันใช้ในการล่าบอสอะไรได้นะ ถ้าบวก stat ทุกอย่าง 5 นี่คือเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ได้ครั้งละ 5 ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดอีกกล่องหนึ่งนะฮะ ปุ๊บ โอ้โห ไม่มานะครับผมก็ได้ไป 10 กระป๋องกับไอ้ Lightning Chain นะครับ อีก 2 อันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าหมวกเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เผื่อใครที่แบบว่าเพิ่งมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สำหรับตัวหมวกเนี่ยก็มีคนมาวางขายอยู่นะฮะ ไหนดูซิ หาไม่เจอว่ะ เลื่อนก่อน นี่ครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็วางขายกันลืมล่ำนะฮะ <laughs> ราคาตอนนี้เนี่ยดีดขึ้นไปถึง6ล้าน6แล้วนะครับ ตอนแรกที่มันเข้ามาเนี่ย รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านเท่านั้นเองนะครับ เราลองกดใส่ดูว่ามันเท่ไหมนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้นะ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 103 ชิ้นนะ แบบเดิมๆ คนก็แย่งกันแค่ 44 นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เดี๋ยวมันก็ไม่น่าจะติดประมูลแล้วแหละนะครับ เพราะว่า คนมันเริ่มแบบว่าไปหาโค้ดเติมกันแล้วนะครับ โอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองไปซื้อเติมดูนะครับ แต่ก็ อย่ากินทีเดียวหมดนะครับผมเอาไปแจกยามแจกอะไรก็ได้ครับ แจกพี่รปภ.อะไรก็ได้นะผมแนะนำนะครับผมยังไงคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่เอาโค้ดไปเติมอะไรกันเนี่ยก็หวังว่าจะได้หมวกกันนะครับผมส่วนวันนี้ผมก็ ถือว่ามาบอกวิธีการเติมโค้ดให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยไปหามาที่หลังนะเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันยังอีกยาวครับไม่จำเป็นต้องรีบนะครับผมแล้วก็ status ของหมวกเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าโหดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับเป็นแค่ของสะสมนะเป็น limited นะครับผมใครอยากได้แล้วแบบไม่มีหาซื้อไม่ได้ก็ซื้อใน Exchange ก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ